สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับกุ๊กกิ๊ก JSPRO แล้วนะคะ วันนี้กิ๊กก็มากับรถคันนี้เลยค่ะ New Fortuner นะคะ รถคันนี้เข้ามาเพิ่มระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ และก็กล่องพับกระจกออโต้นะคะ ระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะเนี่ยลูกค้ามีฝาท้ายไฟฟ้าเดิมมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาเพิ่มกับทางเราเพียง 3,500 บาทค่ะ และกล่องพับกระจกนะคะ เป็นแบบ plug and play ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะคะ ราคาเพียง 1,500 บาท แต่เดี๋ยวเราจะมาเตะเซ็นเซอร์เท้าเตะให้ดูกันก่อนค่ะ นี่นะคะ สามารถเตะเปิดและเตะปิดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตะปิดให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกล่องพับกระจกแบบตรงรุ่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะรถคลายล็อกอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาล็อกรถให้ดูกันค่ะ นี่นะคะ และเมื่อคลายล็อกรถกระจกก็จะกางค่ะ ล็อกรถกระจกพับ และคลายล็อกรถกระจกจะกางอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะคะ แบบตรงรุ่นเลยค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถรับชมผลงานได้ที่เพจ JSPRO นะคะ หรือว่าสนใจผลงานด้านฝาท้ายนะคะ ดูได้ที่เพจฝาท้ายไฟฟ้า P2M Auto Shop นะคะ by JSPRO ร้านเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ